โอ้ my god โอ้ว้าว สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเซออน Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Untitled Attack on Titan กันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเกมนี้ในที่สุดก็อัปเดตแล้วเว้ย นั่นก็คืออัปเดตเล่นใน Xbox ได้ผสมกับ skin ใหม่ของเกม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีอัปเดตไททันหญิงเข้ามาเป็นบอสนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวเนาะ ผมจะมารีวิวพร้อมกับคลิปนี้สดๆเลยนะครับเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานนะครับ ผมอัดวันที่ 14 เนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆ โค้ดก็สามารถดูตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดของเกมนี้เนาะ ก็จะได้พวกเงินอะไรประมาณนี้แหละ โอเค เราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่า Untitled Attack on Titan ของเราเนี่ย อัปเดตเกมอะไรมาเอ้ยไม่ใช่เกม อัปเดต skin อะไรมาบ้าง แล้วก็ไททันหญิงเป็นยังไงนะครับ แล้วผมจะแนะนำการต่อสู้กับไททันหญิงด้วยเนาะ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง TD Shop เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมาใหม่เนาะ เกียร์ใหม่ยังไม่มี Perk Shop ก็ยังไม่มีนะครับ ผมใช้เป็น perk Agility 3 นะครับ มันจะเพิ่มความคล่องแคล่วให้เราเร็วขึ้นเนาะ skin ตอนแรกเนี่ยมันจะมีแค่ skin Default Classic Flaming Neon Blue Flame Fan อะไรวะ Futuristic เอาเป็นหลอดไฟงานวัดแล้วกัน Slayer Stick นะครับ แล้วก็ Purple Futuristic นะครับ หลอด Star Wars ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมี 3 4 ดาบใหม่ อันแรกคือ Moon Cleaver นะครับ หรือว่าดาบของอูซุย ผมไม่รู้ว่าจะอ้างอิงเป็นดาบอะไร แล้วมันเหมือนดาบอูซุยมากเลยอันนี้ แล้วก็มี Titan Bane นะครับ เป็นเหมือนไม่รู้อะดาบใหญ่ๆอะส่วนนี้เป็น game pass 2อัน Dark Blade เท่มาก ว่าแต่มันราคาเท่าไหร่วะ โอ้โห150ฮัลโหล ผมคงไม่มีเงินซื้อหรอกแต่เอาจริงๆผมว่า Dark Blade เท่นะ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวทั้ง 2 skin เลยนะครับ เริ่มมาด้วย skin Moon Cleaver ก่อนละกัน ซื้อไป equip เราไปดูกันดีกว่าว่า Moon Cleaver เนี่ยมันเท่แล้วมันจะมีเอฟเฟกต์ skill อะไรไหม ส่วนใหญ่ทุกดาบในเกมนี้มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ skill หรอกครับ แต่ว่ามันจะเป็นความเท่ของแต่ละอันไปเนาะเรามาดูว่าอันนี้มีความเท่หรือเปล่า โอเค เริ่มมาอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบดาบนะครับรู้สึกได้ว่าเราไม่ได้มาล่าไททันแล้วตอนนี้กูมาล่าอสูรแทน <laughs> เซอเรามาดูกันฟัน ชิงมันจะเป็นแบบเป็นสายส้มๆตามเราด้วยนะดูเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนสายส้มๆเฮ้ยถือว่าสวยถือว่าสวยสำหรับผมถือว่าสวยราคาก็ไม่ได้แพงมากนะแค่20,000เองถือว่าโอเคเลย แล้วต่อ ฝั่งไอซไททันโอเค เนี่ยมันเป็นสีส้มๆสำหรับผมถือว่าโอเคเลยใครอยากได้ดาบเท่ๆสวยๆผมแนะนำดาบนี้เลยก็ได้นะครับ ซ่า ตอนนี้ skin หลักที่ผมใช้จะเป็น skin นีออนเนาะเป็น skin หลอดไฟสีขาวนีออนเลย เชียว โอ้ไม่ได้เล่นนานว้าว ซ่าตายซะไททันฟิวโอ้ โอเค รูปร่าง skin ถือว่าสำหรับผมถือว่าสวยถือว่าสวยเลย โอเค มันให้อารมณ์เหมือนกูเป็นเสาหลักเสียงอะเทนเงินอะ <laughs> ให้อารมณ์แนวนั้นเลยเหมือนผมเป็นเสาหลักเสียงนี่ถ้าแต่งคอสเพลย์มันที่ผมว่าเลยเป็นเทนเงินแน่ดูทรง ซา ตาบอดไปซะ ตอนนี้เสาหลักเสียงได้มาล่าอสูรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสาหลักเสียงมาล่าอสูรเฮ้เสาหลักเสียงมาล่าอสูรโอ้ยตอนนี้สมาคมการค้าเต็มไปหมดโอเคไททันได้แค่15ตัวเรามีคนค่า 9,000 มาร่วมวงกับเราด้วยว่ะถือว่าโอเคถือว่าโอเค อุซุยเทนเงิน อุซุยเทนเงินผมยังไม่ได้ดู Demon Slayer ภาค2เลยนะเอาตามตรง สกะว่าจะไปหาเวลาดูอยู่อันนี้จริงผมรู้เรื่องทั้งหมดของ Demon Slayer ละก็เลยไม่ค่อยอยากดูนี่ไม่เท่าไหร่ ปานเสียงกระบวนท่าที่หนึ่งหมุนตัวไปมาเซอเซอแห่แกจับฉันไม่ได้แล้วก็ให้เพื่อนเราฆ่าเป็นไงปานเสียงกระบวนท่าที่หนึ่งเท่มาก เซอต่อไปครับเหลือไททันอีกแค่9ตัวเท่านั้นปานเสียงกระบวนท่าที่10ล้าน10กระบวน ปานเสียงกระบวนที่10ร้อยล้าน หายตัวฟัน ชิงชิงชิงเป็นไงล่ะฮ่าเจ้าพวกกากแกโดนกับกระบวนเสียง ปานเสียงกระบวนท่าที่100ฟันอะ โอ้เพื่อนมาขัดขวางการใช้ปานเสียงของผมอะแย่ที่สุด ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอาวุธ skin แรกถือว่าคะแนนความสวยเนี่ยเต็ม10ผมให้สัก8ละกันเอฟเฟกต์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยเราไปดู skin ต่อไปกันดีกว่าว่ามันจะเท่ไหมสำหรับไททันอะไรสักอย่าง <laughs> โอเคครับต่อไป skin ไททันเบนนะครับมันคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าอาวุธเนี้ยในชื่อไทยผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าราคาเนี่ยมันจะเท่ากับหลอดไฟงานวัดสีฟ้าอันนี้เลยเนาะผมจะลองซื้อมาดูโอเค ซึบมันน่าจะเท่นะสำหรับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นดาบใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนะการฆ่าไททันมันต้องใช้ความคล่องตัวนี่หว่าทำไมเราต้องการดาบใหญ่ด้วยวะ <laughs> เราจะคล่องตัวแล้วถ้าเราใช้ดาบใหญ่ไปสู้ไททันเนี่ย โอเคตอนนี้เราเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวขอดู อ๋อมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะจริงๆหอกไหมมันไม่ใช่หอกเว้ยหอกมันไม่ใช่แบบนี้เอาเป็นว่ามันถือมือเดียวนะเฮ้ยผมคิดว่ามันน่าจะเท่แน่ๆไหนลองฟัน อ๋อเราใช้สองมือในการจับเวลาฟันนะทุกคน ถือว่าใช้ได้เลยไหนลองดูซิไททันมาเป็นเหยื่อให้ฉันหน่อยอ๋อ โอเคเลยโอเคเลยถึงแม้ว่ามันจะไม่เหมาะกับการฆ่าไททันก็ตามอย่างชอบเลยซ่าแกจับฉันไม่ได้หรอกไททัน อันที่จริงผมรู้สึกว่าถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ค่อนข้างไร้ประโยชน์เลยนะดาบนี้เนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะฆ่าไททันได้ด้วยมือเดียวอยู่แล้วป่าวะ <laughs> ถึงแม้เราจะใช้เหวี่ยงสองข้างก็ตาม เข้าใจบอฮะ ซ่าไม่โดน โอ้ ผมเจอดาบพวกประเภทมีข้อเสียอีกแล้วทุกคน ดาบประเภทนี้เนี่ยเวลาดาบเราหมดอะเวลาใบมีดเราหมดด้านซ้ายล่างอะเวลาหลอดสีขาวมันหมดอะ รูปร่างการแสดงของมันจะไม่ได้แสดงให้เราเห็นว่ามันหมดแล้วเว้ยแต่มันจะแสดงให้ว่าเรายังถืออยู่เดี๋ยว มันเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมเหลือดาบ เหลือหลอดดาบสีขาวอีกแค่ตีได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหม ตีไปปุ๊บ อ่ะ ทุกคนดูตอนนี้หลอดดาบผมหมดละ แต่การถือดาบของผมเนี่ยมันยังถืออยู่เลยเห็นไหม เนี่ยมันยังถืออยู่เว้ย ซึ่งเป็นประเภทดาบที่ผมโคตรเกลียดเลย เห็นไหมพอเราตีเนี่ยมันก็จะตีไม่เข้าเว้ย คือแต่ก่อนผมติดมากมันตีทำไมตีไม่เข้าสักทีวะ อ่ะ เอ้ย ใช่ ผมเกลียดดาบประเภทนี้ที่สุด ซะ แต่ก็นะ ความสวยก็ผมคิดว่าไออาวุธเทนเงินเมื่อกี้สวยกว่าอีก ตาย แล้วก็ รู้สึกว่ามันทำให้เราเล่นยากขึ้นด้วยมั้ง ไม่รู้ดิ ตามส่วนตัวผมว่าที่มืดๆเนี่ยไอพวกที่มันใช้นีออนอะไรพวกนั้นน่ะมันดีกว่าเยอะแล้ว ซะตามบทไปซะ ตาย ซะ ซะ เอาจริงๆผมว่าเกมนี้ skin ก็ค่อนข้างมีผลนะจ๊ะ ไม่รู้ดิ แต่รู้สึกว่าเกมนี้ skin ก็ค่อน ข้างมีผล อ๋อ นี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมว่าเมื่อกี้มันหมดแล้วผมก็เลยตีไม่เข้า เนี่ยเป็นบ่อยมากเลย อายเป็นบ่อยมากเลย เพราะผมเป็นคนที่ จะไม่ดูตรงด้านซ้ายล่างเลยว่าดาบผมหมดเลยหรือเปล่า ผมจะฟันอย่างเดียว พอในมือผมไม่ถือดาบก็แสดงว่าดาบหมดแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่ตายวะ ดาบหมดอีกแล้วเหรอ เนี่ยมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งสำหรับอุปกรณ์แนวนี้เลย จ้ะ ข้อเสียที่ยกโทษให้ไม่ได้ ข้อเสียที่ยกโทษให้ไม่ได้ เข้าใจบ่ ข้อเสียที่ยกโทษให้ไม่ ได้ ตายแล้วเหรอ โอเค ตอนนี้เหลือไททันอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียว ตัวเดียวเพื่อน ตัวเดียว ตัวเดียว ไททันตัวเดียว Where is R เรียบร้อย จบ โอเค สำหรับอาวุธชิ้นนี้ ความสวยผมให้ 6 แล้วกัน ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ ใช้ประโยชน์อะไรต่างๆเนี่ยผมให้4เว้ย แม่งโคตรกากเลย <laughs> คือมันอาจจะดีสำหรับบางคน แต่สำหรับผมไม่ใช่ไง แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าข้อเสียหลักๆเลยคือการที่กูไม่สามารถ มองได้ว่าดาบมันหมดหรือยัง ดาบหมดแล้วมันก็ยังโชว์อยู่ว่ายังมี ผมว่า ดาบใหม่ความสวยความเท่เนี่ย แนะนำเป็น Moon Cleaver แล้วกันนะครับ หรือว่าดาบของเสาหลักเสียงอุซุยเทนเงน ที่จริงมันไม่ใช่ของอุซุยหรอก หรือว่ามันของอุซุยวะ มันของอุซุยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกรอบนึงแล้วกัน รอบนี้ผมจะใช้เป็น Moon Cleaver เหมือนเดิมนะครับ เป็นดาบของเสาหลักเสียงนะ ผมขอตีให้เป็นเสาหลักเสียงเพราะว่ามันคล้ายมาก ไม่คล้ายหรอก เหมือนเลย โอเค ตอนนี้เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมมากับ skin ดาบของอูซุยเทนเงน ใช่ วันนี้เราจะไม่ไปย่านเริงรมย์กันเว้ย เราจะมาเอาไซวอลกัน ตอนนี้ เราเปลี่ยนแผนครับจากที่เราจะไปล่าอสูรข้างขึ้นที่6ผมขอเปลี่ยนแผนมาเป็นล่าไททันข้างขึ้นที่10ล้านแล้วกันนี่ไงไททันข้างขึ้นที่10ล้านเห็นไหมเสาหลักเสียงความเร็วเสียงนี่บอกเลยว่าไททัน ทำอะไรผมไม่ได้หรอกจับไม่โดนพวกแกจับฉันไม่ได้เว้ยฉันคือเสาหลักเสียงเลยนะเว้ย ซะ ซะซุป ซะเสาหลักเสียง เสาหลักเสียงก็บอกว่าเสาหลักเสียงไง เสาหลักเสียไม่ใช่เสาหลักเสียง <laughs> เซอร์มาเลยไททัน Demon Slayer ฉันก็ปราบมาแล้วกับมีพวกไททัน ไม่รู้หัวนอนปลายเท้า มันจะยากอะไรนักหนา มาแล้วหัวหน้าเทนเงินมาช่วยแล้วไม่ใช่หัวหน้ารีไวแต่เป็นหัวหน้าเทนเงิน double kill ไป ความเร็วเสียงเมื่อกี้เป็นปานเสียงกระบวนท่าที่10ล้านนะครับเป็นกระบวนท่าใหม่ที่ผมคิดขึ้นมาเองเนาะเป็นการฟันไททัน2ตัวแบบพร้อมกันอย่างรวดเร็ว ใช้ความเร็วเสียงเป็นตัวช่วย เท่ไหมบอกแล้วเป็นถึงเสาหลักมันก็ต้องเก่งอยู่แล้ว easy ซะ เฮ้ยจ้ะ ปานเสียงกระบวนท่าที่20หมุนตัวเป็นโดมิโนไล่เพื่อนฆ่า ไม่ฆ่าเองก็ได้วะ skill เมื่อกี้ถ้าเพื่อนไม่ฆ่าสักทีเราจะดีดตัวไปฆ่ามันเองนะครับมันเป็น skill ที่หล่อเท่มากปานเสียงกระบวนท่าที่8เข้าไปฟันหลัง <laughs> เดี๋ยวที่เกมที่กูมารีวิว skin ไม่ได้มารีวิวการเป็นอูซุยเทนเงิน เมื่อฉันเป็นอูซุยเทนเงินในการล่าไททันอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มานี่ไททัน มานี่ไททันไททัน แกอย่ามาดูถูกหัวหน้าอูซุยเทนเงิน ไหนวะหันหน้ามาไททัน อย่ามาดูถูกหัวหน้าหน่วยเทนเงินบอกเลย เอาเลยกับปานเสียงกระบวนท่าที่1ล้านฟันความเร็วเสียงอย่าซ่าตาเห็นไหมเป็นปานเสียงกระบวนท่าที่1ล้านเลยนะเว้ยคือ ต้องเป็นอูซุยรุ่นใหม่เท่านั้นถึงจะคิดกระบวนท่านี้ได้เพราะมันไม่คงไม่มีใครคิดหรอก ตัดแขนออกตัดตาตัดตัวตายเป็นไงเร็วดิฮายยฮายยฮายย เร็วอ่ะเร็วอยู่โน่เร็วอ่ะใช่ไททันโอ้ปานเสียงกระบวนท่าที่5,800,000ทำให้ตาบอดแล้วฟัน ฟัน ฟันเรียบร้อยหมดสภาพแม่ หัวหน้าหน่วยอูซุยเทนเงินเนี่ยก็ล่าไททันได้เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับก็เป็นไงกันบ้างสำหรับคลิปรีวิว skin 2 skin วันนี้เนาะเอาเป็นว่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวบอสหญิงและแนะนำวิธีการผ่านด่านนะครับ คือวันนี้มันก็เลยเวลามาเยอะละผมคงจะรีวิวไม่ได้เนาะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะคลิปนี้ก็มารีวิว2 skin ถ้าแนะนำให้ใช้ประโยชน์เนี่ยผม ทั้งความสวยทั้งใช้ประโยชน์ผมยกให้ดาบของอูซุยมากกว่าเนาะกับอีกไททันอะไรไททันอะไรสักอย่างนี่แหละผมไอไททันเบนเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะไล่นี้ราคาถูกกว่าตั้งเท่าไหร่วะ 3,000 ด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อดาบอูซุยดีกว่านะครับ Moon Clever นะโอเคแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ เจอกันครับ